หวัดดีครับผมพังพอนครับ นี่วันนี้ เรามาเชิญชวนนะครับนะเชิญชวนไปเที่ยวงานเกษตรภาคใต้นะครับที่มอ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์หาดใหญ่นะครับผม จะจัดงานวันที่ 12 สิงหาคมจนถึง 21 สิงหาคมนะครับเป็นงานเกษตรภาคใต้ ไปพบกันได้ที่บูธลุงคำนึงนะครับพันไม้ที่ท่านเห็นอยู่เนี้ย หลากหลายมากมายนะครับไปชิมลำไยคริสตัลกันได้ที่บูธนะครับ ไปพบกันได้ในงานเป็นดอกอีกแล้ว นี่เป็นเล็กเดือนไหนอ่ะ
อันนี้ก็เนี่ยได้90 วัน ไม่ถึงดีตอนนี้ไม่ถึง90 วัน ม่วงไข่ไก่ของแท้ต้องเป็นรูปลักษณะ เป็นไข่ไก่ยาวดี นะเวลาจับนะเวลาใครจับโฆษณาให้จำนิ้วอย่างนี้ ถ้าผู้ชายนิ้วใหญ่ แบบเปรียบเทียบอย่างดูแต่นี่ นี่ดูแต่นี่ อันนี้รอบที่สอง ที่ออกดอกนี้รอบที่สาม แล้วที่พอเริ่มจะ ยอดสั้นๆมาก็น่าจะเป็นรอบที่สี่น่าจะออกประมาณเดือน นะ อันนี้ตอนนี้เดือน วันที่31กรกฎาคมอันนี้นี่วันนี้31กรกฎาคมแล้วที่จะออก ช่วงหลังจากนี้ก็ประมาณเดือนกันยา
อันนี้คือต้นที่
เพิ่งตัดไปนี่
รองผู้ว่ามาตัดนะครับต้นนี้ นี่รอยตัด
นั่นน่ะรอยตัดนั่นที่เห็นอยู่รอยตัด
ตัดไปเดือนมิถุนายน
ปลายเดือน
ปลายเดือน นี่กรกฎาคมเอาอีกแล้วนะครับ
ออกแล้ว
ออกอีกแล้ว
อันนี้รอบ สองรอบสามรอบสี่
อันนี้คือติดผลรอบสองนะครับผมก่อนที่จะติดผลนี่เขาจะออกมาเป็นสีเขียวก่อนนะครับ
นี่เขียว
ออกมาเขียวแล้วก็เวลาแก่นี่แดง
แล้วก็แดง แดงแล้วก็มันออกม่วงแล้วก็มันออกดำเลยนี่ดำเลยนี่
สุกจัด ม่วง แล้วก็สุกจัดจัดดำเลย
ดำแล้วอันนี้ยังสุกยังไม่เต็มร้อยนะดำ ม่วงไข่ไก่นี่คือลูกลักษณะรี ถ้าลูกกลม ม่วงเล็กไม่ใช่ มันต้องให้สังเกตว่ารี
อยู่ทรงคล้ายไก่ๆ
นะถ้า ก็ถ่ายมาอย่างนี้มันจะกลมเราก็ถ่ายอย่างนี้นี่รี
นี่คือการสังเกตลักษณะนะครับผม อันนี้เก็บไว้ไปเจอกันที่ไหนครับอาจารย์
งานเกษตรภาคใต้ที่มอ.หาดใหญ่วันที่ 12 ถึง 21 สิงหาคม จะมีต้นจำหน่าย
ใกล้ ใกล้ใกล้นี้นะครับใกล้ๆแล้วใกล้ๆแล้ว
ใกล้ๆนี้ประมาณ 10 กว่าวันประมาณ10 วันนะ
ไปเจอแล้วก็มีให้ชิมไหมอาจารย์
นี่
ไปเจอกันได้นะครับที่งานมอ งานเกษตรภาคใต้นะครับผมที่มอหาดใหญ่ พบกันกับลำไยคริสตัลหลากหลายสายพันธุ์นะครับแล้วก็ไปชิมลำไยคริสตัลกันได้ที่นั่นเลยครับผม อันนี้อาจารย์ตัดแต่งกิ่งไว้กี่วันแล้วครับ
อันนี้ตัดแต่งกิ่งไว้ก็ประมาณเดือนหนึ่งได้แล้วเดือนนะ
อันนี้อายุต้นเท่าไหร่ครับ
นี่ต้นประมาณ2 ปีครึ่ง
นี่2 ปีครึ่งนะครับนะ
พร้อมกัน
เละต้น
ถ้าประมาณ 3 ปีกันนี้ประมาณเดือนกุมภาก็น่าจะออกดอก รอบใหญ่เราเรียกรอบใหญ่นี่ก็จะออกกุมภา
อันนี้คือม่วงกันใช่ไหมอาจารย์
นี่ม่วง อันนี้ลูกแดง อันนี้ม่วงจัมโบ้ต้นนี้ม่วงไข่ไก่
นี่ตัดโดยเม็ดแรกนะครับนะ
ต้นนี้ม่วงไข่ไก่ม่วงไข่ไก่จะโตกว่าทั้งหมดในพื้นที่เท่ากัน
นี่คือตัดทำทรงนะครับเพื่อที่จะเอาผลผลิตนะเพราะว่าถ้าปล่อยแบบว่านั้นมันไม่ออกอาจารย์นะ
ยาว
มันยาวไม่ก็มันไม่ออกลูก
มัน ยาวจนมันจะไม่ออก ถ้าไม่ตัดยอดจะไม่ได้กินลูก
นั่นแหละครับถึงนี้ใครติดตามว่า ปลูกมานานหลายปีแล้วเลยจะไม่ออกลูกง่ายนะครับก็ไม่ออกนี่เขาจะออกแต่กิ่งออกแต่ยอดอย่างเดียวนะครับ ถึงนี้พอเราตัดไปนี่อันนี้ช่วยเพิ่มผลผลิตกันใช่ไหมอาจารย์
เพิ่มยอดถ้ายอดมากต้นจะโตเร็ว ต้นไม้ทุกชนิดถ้ายอดมากจะโตเร็วไม่ว่ายางพาราหรือถ้ามียอดเยอะมีกิ่งเยอะ
แรงว่าเพิ่มหม้อข้าวเพราะว่าใบก็คือหม้อข้าวนะหม้อข้าวคอยปรุงอาหารนี้นะครับทรง สวยแล้วเนี่ยอาจารย์ตัดกี่ครั้งนะครับกว่าจะเป็นทรงแบบนี้
นี่สอง เอาไหมอันนี้สามครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองอันนี้ครั้งที่สาม
เห็นไหมครับ
ครั้งที่หนึ่งอยู่ตรงนี้ครั้งที่สองอยู่ที่สองสองกิ่ง ครั้งที่สามหนึ่งเยอะเลย แล้วต่อไปถ้าพอมันออกลูกก็ตัดให้ก้าวมาประมาณเม็ดหนึ่ง ถ้าต้นใหญ่นี่ก็ประมาณเม็ดหนึ่งเพื่อแต่งทรง
นี่นะครับ คือการแต่งทรงพุ่มนะครับผม นี่ก็เป็นอีกต้นนะครับที่ออกดอกถ้าก็จำได้ตอนนี้คือต้นที่ลงคลิปไปเรื่องการปลูกลำไยแบบ permaculture นะครับผม นี่คือตอนนี้แหละเป็นดอกแล้วย้อนลบไปแล้วในคลิปได้นะครับการปลูกลำไยแบบ permaculture ออกดอก ถึงนี้ฝนมันตีขึ้นเลยนะมีดอกรวงบ้างนะครับผม ออกดอกอีกแล้ว นี่ก็ถือว่าลาภปากนะครับได้ชิมลำไยคริสตัลม่วงไข่ไก่ ลูกเตรียมไว้งานเกษตรนะครับนะก็ฝากครับฝากกดไลค์ กดแชร์กด Subscribe นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนเวลาเรามีคลิปใหม่ๆนะครับให้กับพี่น้องได้รับทราบแล้วก็ฝากเพจกลุ่มเกษตรหนุกหนานวันนี้ไปก่อนพบกันงานเกษตรสวัสดีครับผม